ไปได้ชิงระดับ ท่านประธานชมรมเปตอง แถลงกับชี้แจงด้วยสามสังคม บุคคลแล้วก็คนทั่วไป ทราบเสร็จเราต้องเช็คว่าเด็กของเทคโนโลยี ตามอำเภอ กตัญญูต่อบ้านเมืองที่เกิดระดับนานาชาติมาระดับโลกมาเหมือนกับยิงปืนรณยุทธ์ชิงแชมป์โลกผู้หญิงของเราได้เราก็ขึ้นให้ทุกตัวเอง เป็นฮีโร่
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยคัดติดไปครั้งหนึ่งไปแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศเดนมาร์กในประเภททีมสองคน แพ้ แพ้แบบเหนือเหนือ แพ้คือมันจะชนะอยู่แล้วแต่มันไม่ชนะนะครับอะไรแต่แต่ คือผมไป ไปเป็นกรรมการตัดสินกีฬาผู้เปลี่ยนถ่ายอวัยวะ แห่งประเทศไทยที่เขาจะเข้าได้แค่รอบแปดทีมทั้งสามอีเวนต์ เป็นความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับอะไรเพราะผมสั่งไว้เด็ดขาดว่า สำหรับพวกผู้ฝึกสอนหรืออะไรทีมงาน
นักกีฬาเปตอง
ครับเขาเรียกอันธพาล ก็ต้องฝากถึงอันธพาลคีย์บอร์ดทุกทั้งหลายว่าวันนี้อยู่บ้านแบบมีความสุขสนุกในการอยู่กับลูกสนุกกับการนอนกอดเมียดีแล้วครับ อย่าไปอยู่ในกรงแคบๆแล้วก็ถึงเวลาแล้วจะมาร้องแรกแหกกระเชยมาโพสให้คนอื่นเห็นอกเห็นใจนะครับ ต้นเดือนตุลาไม่น่าจะเกินวันที่ห้าหรือหกตุลาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเชิญน้องเข้ามาเพื่อที่จะมอบรางวัลส่วนหนึ่งเพราะว่าวันที่เขาไปเนี่ยเราไม่ได้เราไม่รู้เพราะปกติเนี่ยถ้าใครจะไประดับนานาชาติเนี่ยเราจะมอบ pocket money คือเงินติดกระเป๋าไปแต่เป็นเงินส่วนตัวของท่านนายกหรือไม่ก็เป็นเงินส่วนตัวของคณะกรรมการทุกครั้งถ้ามีการมาแจ้งและเราก็จะนัด นัด วันที่เราจะประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมประมาณไม่เกินวันที่เจ็ดตุลาก็จะให้น้องเข้ามาทานมาก็จะมอบแล้วก็จะถ่ายรูปเราก็ต้องขึ้นป้ายเขาอีกนะครับนี่คือแนวทางของเราที่ทำอยู่แล้วปกติอยู่แล้วนะครับทุกคนในห่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา